ที่จะต้องวิ่ง นี่นะมันก็ช่วย เอา กดข้าว
<laughs>
อ้าว ผักเปียลูก
Yeah.
Take one. Take one each. Take for yourself.
Maybe the girls that are used like gray, you know?
You help yourself, guys.
อ้าว
Not this one. This one is already
Oh, I gave you a good one.
Take it from there.
Yeah.
Take it.
Nice.
You don't know how to do it.
Oh,
You don't?
how you
Four.
เนี่ย
Oh, it's four.
ผักตบชวาใช่ไหมจะมีแบบว่า
Too much for my brain.
หมวกเมื่อกระเป๋ายาย ซ่านนั่นน่ะ
Think I really have to buy.
เนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะ ยายก็จะซ่านหมวกใส่กระเป๋า เนี่ยอย่างนี้ก็สะพาย
Yeah, a bag.
เนี่ยสะพายแล้วก็ใส่หมวก
And a hat.
ธรรมดาจะมีดอกกุหลาบติดพอเข้ามาชุมชนนี้ต้องมีดอกกุหลาบติด
อ๋อเป็นโลโก้ของท้องถิ่นอย่างนี้
สะพายกระเป๋า แบบว่า เป็นสัญลักษณ์ของชุมชนที่นี่ใส่หมวกสะพายกระเป๋าติดดอกกุหลาบต้อนรับแขก
แล้วในดอกกุหลาบ
ถ้าเขาบอกเขาว่าทำไม
โน่นอยู่ตรงโน้นไม่เอา
Try to reverse engineer how it works and I still don't get it.
มาอยาก เนี่ยเพราะว่ามันก็ทำตะกร้าได้
อ๋อ
หมวกได้กระเป๋าได้ทุกอย่าง ใช้แต่หัวเราก็ยึดโครงไป
Okay. Guys, please look at her right now. She's about to teach you how to break the thing.
อยู่ฝ้านะ
ครับผม
ฝ้าพับไป
Wait, what?
Alright.
<laughs>
ซ้ายซ้ายซ้ายเอาขึ้น
อืม
เนี่ย
Wait.
อ๋อ
นี่นะ
Bro, slow down.
อ่ะ
ครับผมอ่ะขวาขวาอันนี้ผมได้แล้ว
ขวาพับ
ขวาครับได้แล้วอ่ะ
เออ นี่หนูก็ทำ เวลาว่าพับนะหนูดึงนี่ตรงนี้ให้ตึงเลยนะแล้วมัน
Yeah, I'm not gonna have things for a while.
เรียงเส้นตรงนี้นะ อ่ะแล้วหนูก็ แล้วก็ซ้ายนะ ซ้ายพับ
อ่า
พับแล้วขัดกลาง
ขวาพับนะซ้ายพับแล้วขัดกลาง
The good thing is, everyone's
เนี่ย นะ
you don't have to do that
ครับผม
Very true.
ซ้ายนะ
ลงแล้วขัดขึ้นตรงกลางอ่าโอเค
เนี่ย ทำไม่ได้ตีนะ
ไม่
Okay, so
เนี่ย
yeah, you're gonna have
พับนี่ลูกพับนี่ นะ
four lines.
พับให้มันเรียงเส้นเนี่ย
The right one,
อ่ะอันนี้ก็พับ
fold inside like this.
ซ้าย พับ แล้วก็ขัดกลางเนี่ย
Yeah, first step, got it?
Right one four inside.
Uh-huh. And then the left one,
This is the left, right.
ผักตบ ชวาเนี่ยใบมันก็มีประโยชน์นะลูก
the left one, fold under and then up.
ทำจานได้
Got it?
เนี่ยนะ
Sorry?
ซ้ายนี่นะ
Okay.
ซ้าย รอดแล้วก็มาขัดกลาง
The right one, fold it fold.
Oh.
Fold to the left. Yeah.
ถูกแล้ว
And then the left one,
แล้วหนูก็
fold under
แต่ถ้าหนูจะให้มันสวยหนูก็ ดึง
and over.
พับแล้วหนูก็ดึงอย่างนี้